สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยง่าย by กังครับผม ฮะวันนี้เป็นเมนูระดับ1ดาวนะฮะ เป็นอะไรที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยแต่ว่าจะมีเฉพาะฤดูกาลนี้นะครับ ช่วงมีนานะฮะ หายากนิดนึงแต่ว่าทำมาแล้วอร่อยครับผม ก็เป็น ก้อยไข่มดแดงฮะทำไม่ยากโอเคครับเดี๋ยวไปชมกันว่าทำไงครับ เรามาดูกันครับว่าลองใช้อะไรบ้างนะฮะ ไข่มดแดงอันนี้ขอสัก2ขีดนะฮะ หายากหน่อยแต่ว่า ต้องมีครับ ไล่มาเลยนะครับน้ำปลานะฮะสักช้อนหรือช้อนโต๊ะครึ่งประมาณนี้ครับมะนาวครับผม พริกป่นนะครับ ขอผงนัวหน่อยนะครับ ข้าวคั่วคั่วเองเลยนะฮะจะได้หอมสดอร่อย ครับผักชีฝรั่งซอยนะครับตะไคร้ซอยนะครับ หอมแดงซอยสะระแหน่ โอเค ไปดูการทำกันครับตอนนี้ เราเริ่มด้วยตัวไข่มดแดงก่อนนะฮะไปล้างให้เรียบร้อยนะครับโอเคครับ ลงไปเลยนะครับผม เอาละ ทีนี้ เราขอน้ำปลานะฮะ ก็สักประมาณช้อนโต๊ะครึ่งนะครับผม ครับ ตามด้วย มะนาวครับ ลงไปเลย ฮะอย่างน้อยก็ขอสัก ครึ่งลูกนะฮะ อร่อยหน่อยก็เติม เพิ่มนะฮะเพราะว่าตัวไข่มดแดงเองถ้ามันบางทีนะมันเป็นตัวบ้างแล้วเนี่ยมันจะออกรสเปรี้ยวเหมือนกันนะฮะใส่เยอะไปมันก็จะเปรี้ยวนะฮะ เราพอดีพอดีพอครับผม ตามด้วยพริกป่นนะครับผม ลงไปเลย ผงนัว สักช้อนชาหนึ่งก็ได้นะครับถ้าไม่ชอบเยอะมาก โอเคครับคลุก เอาละให้มันเข้ากันดี โอเค ถัดไปนะจะเป็นพวกผักนะครับที่เราเตรียมไว้ ข้าวคั่วครับ ลงไปเลย เราอาจจะลงไปสักส่วนหนึ่งก่อนนะครับ ตามด้วย ผักชีฝรั่ง นะครับ ตะไคร้ หอมแดงซอยครับ เอาละ ขอคลุกเลย หอมเลยครับ กลิ่นขึ้นมาตอนนี้หอมเลย นะฮะ มะนาวข้าวคั่ว รวมกลิ่นหอมแดงนี่ น่าชิมมากตรงนี้ ผมอยากให้ได้กินกันจังครับผม หอมมากหอมมาก เอาละทีนี้ <coughs> เราเข้าครัวนะส่วนที่เราเหลือ ลงไปอีกหน่อยนึง ครับ เอาละ หอมน่าทานหอมน่าทาน โอเคครับผมเสร็จละเดี๋ยวเราไปลงจานของเรากันครับ ครับผม ลงจานกัน ครับผม เม็ดเป้งๆน่าทานมาก ตามด้วยสะระแหน่ของเรานิดนึงนะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ ก้อยไข่มดแดงของเราวันนี้ หอมมากเลยครับ มีข้าวเหนียวซะหน่อยนะ แจ๋วเลยตอนนี้ เสร็จแล้วเห็นไหมครับ หอมน่าทานเลยครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูหนึ่งดาวของเราวันนี้ ฮะก้อย ไข่มดแดงฮะทำง่ายไหมฮะเห็นไหมฮะแป๊บเดียวเสร็จยากอย่างเดียวคือหาเจ้าไข่มดแดงนี่แหละครับ ปีนี้หายากนิดนึง แต่ก็เพื่อความอร่อยครับก็ต้องหากันนิดนึงฮะ โอเคครับใครรับชมมาถึงนี้นะครับและการชอบกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับอร่อยง่ายไปการในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ